ห้างสินค้าเดอะมอลล์แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับจากการที่ทาง สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด แล้วก็ ผู้แทนของ เทศบาลนครนครราชสีมาครับแล้วก็สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยการอำนวยความสะดวกของท่านปรีชาผู้การทั่วไปของห้างเดอะมอลล์นะครับ จากการสุ่มตรวจสอบนะครับของสินค้ากระเช้าของขวัญปีใหม่นะครับซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะดูในเรื่องของราคาสินค้านะครับว่ามีความเหมาะสมหรือไม่แล้วในตัวกระเช้าเนี่ยนะครับจะมี สินค้าแต่ละรายการนะครับมีการระบุรายการสินค้าแต่ละ รายการในตัว ใบแจ้งราคาสินค้านะครับแล้วก็ทาง สาธารณสุขจังหวัดเองก็จะดูในเรื่องของวันหมดอายุนะครับซึ่งต้องเกิน6 เดือนนะครับที่ในการกำหนดวันที่หมดอายุนะครับแล้วก็ตัวกระเช้าเนี่ยมีราคาเท่าไหร่นะครับ จากการตรวจสอบของ ตัวกระเช้าสินค้าในวันนี้เพราะว่าราคาก็ ในใบแจ้งรายการสินค้าก็เป็นไปตาม นะครับที่ระบุนะครับ ไม่มี เรื่องของราคาไม่ตรงนะครับแล้วก็ เรื่องหมดอายุก็เป็นไปตามที่ทางสาธารณสุขนะทางรองนายแพทย์สาธารณสุขเนี่ยท่านดูแลอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยก็เน้นย้ำนะครับว่า ในร้าน ที่จำหน่ายของขวัญกระเช้าของขวัญปีใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กขนาดเล็กหรือร้านห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยจะต้อง มีการติดป้ายแสดงราคานะครับกระเช้าของขวัญทุกตัวกระเช้านะครับ ถ้าหากไม่มีการติดป้ายแสดงราคาก็จะมีโทษตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้านะครับ มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ส่วนกรณีที่จำหน่ายสินค้าสูงเกินควรนะครับก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน7 ปีหรือปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยก็จะมีการรักษาชื่อเสียงของห้างนะครับ จะมีการกำกับดูแลนะฮะในเรื่องของราคาสินค้าเนี่ยนะครับในแต่ละกระเช้าเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าผู้บริโภคนะครับประชาชนที่มาเลือกซื้อกระเช้าของขวัญนะครับไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้ที่เราเคารพนับถือนะครับซึ่งเป็นประเพณีไทยที่ดีงามนะครับถ้าหากว่าพบว่าร้านใดจำหน่ายสูงเกินควรหรือไม่มีการติดป้ายแสดงราคาก็ขอให้แจ้งไปที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสายด่วน 1569 กรมการค้าภายในได้นะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกมาตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ท่านรองนายแพทย์พาณิชย์จังหวัดนครราชสีมานะครับ และก็ท่านผู้บริหารของพาณิชย์จังหวัดนครราชสีมาท่านสุทธิศักดิ์พรหมบุตรนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่าน แล้วก็ ตัวแทนจากเทศบาลนครราชสีมา ตัวแทนจาก บริษัท Sunrise Dairy จำกัดผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตนะครับยูริดานะครับก็ตัวแทนจากบริษัทเทราฟู้ดแอนด์เบเวอเรจจำกัดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มคิวมินซีนะครับเป็นที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดก็คือ ผู้บริหารจากโรงพยาบาลจิตเวชนะครับซึ่งขยันขันแข็งทุกงานนะครับที่เราได้ช่วยกันดูแลตรงนี้ต้องขอย้ำกลับเรียนว่า ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับที่เดอะมอลล์โคราชเราก็ได้บริการมาแล้ว 24 ปี ตั้งแต่ปี 2543 10 สิงหาคมแต่ถึงปี 67 ก็ 24 ปีแล้วนะครับแล้วก็เรามีลูกค้าจาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราในจำนวนหลายเป็น10 จังหวัดที่มีโอกาสได้เดินทางมาช้อปปิ้ง มาซื้อสินค้าโดยทั่วๆไปแล้วก็เทศกาลปีใหม่ ซึ่งกระเช้าของขวัญก็ได้ความนิยมเป็น มากอย่างเป็นอย่างมากในช่วงปัจจุบันเพราะมันเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่ สามารถบริโภคได้อย่างเต็มที่นะครับในการที่เดอะมอลล์ได้มีโอกาสคัดสรรคัดเลือกสินค้าที่มีคุณภาพ และก็สินค้าที่จำเป็น และสินค้าที่ไม่ใช่ว่าใกล้หมดอายุนะครับนี่ก็คือสิ่งที่สำคัญเพราะงั้นทุกอย่างที่บรรจุลงไปเป็นสินค้าที่มีความปกติในการที่เรามี shelf life ที่ยาวนานตามปกตินะครับแล้วก็ วันนี้สินค้าที่ได้รับการรับรองคุณภาพก็จะถูกบรรจุอยู่ในกระเช้าของขวัญในกล่องของขวัญในทุกๆอย่างนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่มีโอกาสได้ร่วมงานนะครับกับทางหน่วยงานที่สำคัญที่สุดของเราก็คือสาธารณสุขจังหวัดและพาณิชย์จังหวัดให้เป็นสักขีพยานว่าสิ่งที่เราได้จัด ได้ทำขึ้นนั้นได้รับการรับรองและก็ตรวจสอบอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าสบายใจนะครับให้ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทุกท่านว่า จังหวัดนครราชสีมาของเราเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่เป็นศูนย์กลางที่เราได้รับการ ดูแลจากหลายหลายภาคพื้นที่นะครับของคนทั่วๆไปนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นศูนย์กลางของจังหวัดด้วย ก็เชื่อเหลือเกินว่าจะทำให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพดีโดยเฉพาะยิ่งคำว่าลดหวานตัดเค็มนี้เป็น สิ่งที่ทำให้เราได้รับประโยชน์อย่างโดยตรงนะครับเราก็เชื่อว่าการรณรงค์เรื่องของสินค้าอาหารที่ food court นะครับที่ food court ของเรานี้แต่หน่วยงานของ โรงพยาบาลจิตเวชในส่วนของเรื่องของโภชนาการก็มาตรวจสอบเป็นประจำ เรื่องความเค็มก็อยู่ในระดับที่มาตรฐานปลอดภัยเรื่องความหวานปลอดภัยอันนี้ก็คือทำให้ลูกค้าสบายใจนะครับก็ขอบคุณ นะครับท่าน รองนายแพทย์ทุกจังหวัดนะครับขอบคุณท่านปลัดจังหวัดและขอบคุณทุกหน่วยงานที่ได้ให้ความเมตตามาเป็นเรียกว่า ผู้ตรวจ
ประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาเลือกซื้อของขวัญที่ในเทศกาลที่ปีใหม่ที่จะใกล้ถึงนี้นะคะในกระเช้าต่างๆให้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีสัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์โภชนาการในเรื่องของ เป็นเรียกว่าทางเลือกสุขภาพ หรือเรียกว่า Healthier Choice ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการที่ผู้ผลิตอะค่ะได้มีการปรับสูตรลดหวานลดมันลดเค็มซึ่งเป็นการที่สนับสนุนโครงการของกระทรวงสาธารณสุขโครงการคนไทยไร้โรค NCD นะคะซึ่งก็คือโรคติดต่อไม่โรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้แก่โรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงหรือโรคในเรื่องของหลอดเลือดต่างๆนะคะซึ่งในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะคะในวันนี้เราก็จะมีตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ของทั้งจังหวัดนครราชสีมาเราเป็นโรงงานผลิตอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเราด้วยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีการจำหน่ายในสินค้าทั่วไปซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้รับ ในเรื่องของความรู้เคราะห์จากทางห้างเดอะมอลล์นะคะที่ว่าให้เป็นสถานที่ที่มีกิจกรรมในวันนี้